สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำโปรแกรมวิเคราะห์ บอลอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ หลายครั้งหลายคราที่ ทุกท่าน ต้องการสถิติทางด้านคู่ การแข่งขันแต่ละคู่คุณต้องไปค้นหาเว็บนั้นเว็บนี้ ว่ามีการ เจอกันมากี่ครั้งและผลสกอร์เป็นยังไง แล้ว ผลย้อนหลัง ของแต่ละทีมนั้นเตะ กับใครก็ได้ผ่านมา 5 นัด 6 นัด หรือต้องการเท่าไหร่ ทั้งทีมเหย้าทีมเยือน ต้องไปคลิกดูแต่ละคู่แต่ละคู่ ถามว่ามันยากลำบากไหมนะครับ ส่วนตัวแล้วมันก็ยากยุ่งยาก ก็จะคลิกดู ดังนั้นผมก็เลยทำโปรแกรมนี้ขึ้นมา ซึ่งเริ่มทำตั้งแต่ปีที่แล้ววันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆจนออกมาเป็น รูปร่างหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ทุกท่านดู นะครับเพื่อทุกท่านมีความสนใจ นะครับ ในอันดับแรกนี้ ซึ่งจะสาธิตให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนความสามารถเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะรันโปรแกรมให้ดู อธิบายปุ่มมันก่อน อันนี้คือช่อง ในการรับข้อมูล นะครับ ถ้าหาก วันหนึ่งวันใดผมจะให้ทำการโหลดไปใช้ ผมอาจจะเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ใหม่นะครับ จะมีไฟล์ข้อมูลให้ในแต่ละวันนะ หลังจากมีข้อมูลออกไปแล้วก็ทำการคลิกปุ่มวิเคราะห์ Analyze นะครับ มีการอัพสกอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีการบันทึกหลังจากได้ ไฟล์ข้อมูลต่างๆเข้ามาแล้ว คุณสามารถบันทึกเก็บไว้ดูย้อนหลังได้ สามารถเปิดเอามาดูย้อนหลังได้นะครับ และ การปุ่ม setting เนี่ยจะเป็นการปรับค่านะครับว่า ทีมที่คุณจะวิเคราะห์นะอยู่ประเทศไหน บางทีข้อมูลอาจจะเยอะไป เช่นวันเสาร์ และอยู่ในประเทศที่ ในเว็บที่มีการ พนันบอลเนี่ยมัน ไม่เปิดให้ เล่นนะครับ ก็เสียเวลาในการวิเคราะห์ มันก็ช้า ผมลองดูแล้วว่าประมาณ 700 800 900 คู่เนี่ยมันใช้เวลา 6-7 ชั่วโมงนานมาก ฉะนั้นคุณสามารถเลือก จาก ฝั่งซ้ายในช่องฝั่งซ้าย มันจะเป็นชื่อประเทศทั้งหมด ช่องฝั่งขวาก็คือคุณจะเลือกมาแล้ว ว่าจะเอาประเทศไหนที่คุณต้องการที่จะวิเคราะห์ ถ้าประเทศไหนที่มีเป็นข้อมูล ในการวิเคราะห์แล้วไม่ตรงกับชื่อประเทศในนี้ มันก็จะข้ามไปข้ามไปนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา ก็คือ ใช้ข้อมูลที่ต้องการเท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็คือง่ายๆ ถ้าใครได้ใช้ดูจะ เข้าใจเองนะครับ ก็ปิดไป ส่วน Set Special Team เนี่ย ถ้าทีมไหนที่มันเป็นอักขระ ทีมที่มัน เป็น มีเครื่องหมาย question mark คุณก็ต้องเติม เพราะว่ามันอ่าน ชื่อไม่ออก มันจะค้นหา ทีมในการดึงข้อมูลไม่ได้นะครับ ถ้ามัน ขึ้นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่สามารถกดได้เนี่ยก็แสดงว่าไม่มีทีมใหม่เข้ามาอ่ะ เราลองมารัน ข้อมูลกันดู ผมจะวางข้อมูลนะครับ ข้อมูลของ วันนี้ ข้อมูลของวันนี้ <coughs> ก็ตามนี้ ของวันศุกร์ที่ 9 มีนา 2561 นะครับอ่ะได้ข้อมูลวางไปแล้ว เรากดปุ่ม Analyze กดปั๊บนะครับ มันก็จะทำการ เรียบเรียงข้อมูลสักพักหนึ่ง เรียบเรียงข้อมูลปั๊บ แล้วมันก็จะขึ้นตัวเลขตรงนี้ว่า 0/0 ตอนนี้มันกำลังเรียบเรียงข้อมูลอยู่ขึ้นแล้ว ข้อมูลทั้งหมดมี 244 ข้อมูลนะครับ ข้อมูลแรกมาแล้ว ที่เวลา 14:15 น.เบนทริกกรีนU21 กับ วอสโคเวล U21 นะครับ ก็ไล่ตามเวลาลงมา เห็นไหมครับ มันจะดึงข้อมูลให้มา ชื่อทีมจากประเทศออสเตรเลียนะครับ เปอร์เซ็นต์ home ของเจ้าบ้าน เปอร์เซ็นต์ over ในการทำสกอร์ over 50% under ของเจ้าบ้าน 50% ทีมเยือน away เนี่ย over 50 away 50% มาดูช่องต่อไป SS 1 SS 2 SS 3 SS 4 S 5 S 6ก็คือเอาผลรวม ของ head to head ทั้งสองทีมนี้ของสองทีมเนี้ย มารวมกันเนี่ย head to head 1 head to head 2 ถึง head to head 6 นะครับ ผมก็จะ ดอกจัน ก็คือเอาที่ว่าก่อน SS ก่อน ก็คือ 8 3 2 2 1 3 นี่ก็คือผลรวมของ จาก head to head ที่มีการเจอกันมาแล้ว 6 นัดล่าสุด SS 1 คือนัดที่เจอล่าสุด SS 2 คือนัดถัดไปจากล่าสุดประมาณนี้นะครับ คือนี่คือความหมาย นะครับ ก็คือ เจ้านัดล่าสุดนี้คือเจ้าบ้าน ชนะไม่ใช่ ความหมายของดอกจันนี่คือ ใครเป็นเจ้าบ้านจะมีดอกจันแสดงว่านัดล่าสุดเนี้ยเจ้าบ้านไปเตะเป็นทีมเยือน ฉะนั้น เจ้าบ้านเตะทีมเยือนแพ้ ทีมเยือนมา 6-2 โดยไปเตะที่ บ้านของทีมเยือนมานะครับ ความหมายตรงนี้ ก็น่าจะเข้าใจนะครับ อธิบายแบบนี้ ส่วน AVG ก็คือ average average คือเอา ผลรวมของ SS 1 ถึง SS 6 มารวมกัน แล้วหารจำนวนที่มันมีข้อมูลก็คือ 6 ครั้ง ถ้ามี 4 ครั้งก็เอาหาร 4 ก็จะได้ผลรวมของการ ของเตะรวมมาได้ 3.16 ลูกนะครับใน 6 นัดเนี่ย นะอันนี้ก็ผ่านไปนะ ง่ายๆ ต่อไปความหมายของ SL1 SL2 SL3 ถึง SL 20 แล้วก็ AL1 AL2 AL3 ถึง AL 20 SL ก็คือ ทีมเจ้าบ้านก็คือ Home Latest ก็คือ สกอร์ล่าสุดของเจ้าบ้านที่เตะกับใครมานะครับ 20 ครั้ง 20 นัดล่าสุดนะครับ SL1 ก็คือนัดล่าสุดเลยเจอใครมา เจอใครก็ช่างที่ อาจจะเป็น ทีมเยือนหรือไม่ทีมเยือนก็ได้นะครับ เครื่องหมายดอกจันก็ความหมายเหมือนเดิม ถ้า ดอกจัน อยู่ใน ช่องไหนก็แสดงว่าเตะเป็นเจ้าบ้าน ถ้าดอกจันไม่อยู่ในช่องไหนก็แสดงว่าทีมเจ้าบ้านนั้นไปเตะเป็นทีมเยือนนะครับ นี่คือความหมายของ SL1 ถึง SL 20 ส่วน ช่องความหมายของ AL1 ถึง AL 20 ก็จะมีความหมาย กลับกัน จาก SL ก็คือเจ้าบ้าน ต่อไป AL ก็จะเป็นทีมเยือนนะครับ ก็ความหมายเหมือนกัน นะ และ ตัวแปร AVGX นะ AVGX ก็คือ เอาค่า ผลรวมที่ เป็นเจ้าบ้าน นะครับ กับทีมเยือนนี่คือค่าของเจ้าบ้านกับทีมเยือน ระหว่าง SL 1 ถึง SL 20แล้วก็ที่เป็น ทีมเจ้าบ้านกับ AL 1 ถึง AL 20 ที่เป็นทีมเยือนที่มี การผลสกอร์ออกมาแล้วเอาผลสกอร์นั้นมารวม ก็จะได้ค่าเฉลี่ยของเจ้าบ้านและทีมเยือนซึ่งเฉลี่ยแล้วที่เตะเป็นเจ้าบ้านเนี่ย ก็จะได้สกอร์ที่ 1 ของทีมเจ้าบ้านนะ 1.66 และทีมเยือน เฉลี่ยเป็น 1.2 นะครับก็ดู ค่าเฉลี่ยตามนี้ ส่วน AVGZ คือเอาผลรวมทั้งหมด ทั้งเจ้าบ้านทั้งทีมเยือนรวมกัน <coughs> ที่เตะเป็นเจ้าบ้านที่เป็นทีมเยือน ว่า จำนวนครั้งที่พบเนี่ยแล้วก็มาหารเฉลี่ยได้ค่า AVG ความหมายก็เป็นตามนี้ ซึ่ง โปรแกรมมันก็จะวิเคราะห์จนครบ ข้อมูลที่ มันมีอยู่ ซึ่งตอนนี้ที่ ข้อมูลมันรันอยู่ที่ ข้อมูลที่ 12 จาก 244 ข้อมูล นะครับก็จะนับ ซึ่งตัวเลขนี้มันจะเป็นตัวเลขนับเข้าดาวถอยหลังนะครับ 0 ก็จะเริ่มข้อมูลใหม่ เมื่อเริ่มข้อมูลใหม่ ก็จะเป็น วันอันนี้ตุรกีนะอารัญยัสปอร์ ยูทนะครับ ถึง 10 แล้วน่าจะขึ้นข้อมูลใหม่ขึ้นมา ก็จะเป็น step step อันไหนที่ไม่มีข้อมูลก็จะเป็นเครื่องหมายขีด ส่วนไฮไลท์ที่ผมโชว์เนี่ย ไฮไลท์สีฟ้าๆครับก็จะเป็น บ่งบอก ถึง สกอร์ผลรวมที่ จาก 3 นัดล่าสุดมาถึง นัดล่าสุดเนี่ยจะไล่มากขึ้น 2 3 8 นะครับมากขึ้น 1 2 3 ขออภัย นะครับ นี่คือสีฟ้าก็คือจะไล่มากขึ้น ถ้า สีเหลือง อีกสีหนึ่งเป็นสีชมพู มันยังไม่เจอนะครับค่าสีเหลือง สีเหลืองนี่คือผลผมต้องการดูเองว่าผลรวม เป็น ฝั่งไหนก็ได้เจ้าบ้านหรือทีมเยือนที่มี ค่า average x เนี่ยเป็น3 3ค่า 3 ขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็มีสีแดงก็จะเป็น 3 ค่า 3 เฉยๆส่วนไฮไลท์สีเขียวก็คือ 3 ด้านล่าสุดก็คือ SS1 เนี่ยจะน้อยสุด SS3 จะเป็นค่ากลาง SS2 จะเป็นค่ามากที่สุดนะครับ นี่คือไฮไลท์สีเขียว ครับ ก็ รันข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะสะดวกสำหรับคนใช้โปรแกรมนี้โดยที่ไม่ต้องไปคลิก เลือก ดูข้อมูลนั้นข้อมูลนี้แค่นำข้อมูลมาวางในโปรแกรมนี้ แล้วก็ รอ สิ่งที่ทำก็คือรอ หรือไม่เราเปิดค้างคืนไว้แล้วก็รอ แล้วก็นอนหลับตื่นเช้ามารับข้อมูลแบบทันทีทันใด โดยที่ไม่ต้องไปเปิดเว็บนั้นเว็บนี้ให้มัน เมื่อยมือเสียเวลานะครับ แล้วก็เลื่อนดู ตามโปรแกรมนี้เลยว่ามีคู่ไหนบ้างที่เราสนใจ ผลสกอร์เป็นยังไงนัด 6 นัดที่เจอกันล่าสุด ผลรวมเป็นยังไง ผลสกอร์เป็นยังไง เจ้าบ้าน 20 นัดล่าสุดเป็นยังไง เมื่อเป็นเจ้าบ้านเมื่อเป็นทีมเยือนผลสกอร์เป็นยังไง น่าสนใจเป็นยังไง เมื่อเข้าเคสของคุณที่คุณต้องการ คุณก็นำ ข้อมูลเหล่านี้ จากการวิเคราะห์ของคุณจากเงื่อนไขการใช้งานของคุณ สร้างขึ้นมาเองนะครับ ไม่ต้องไปให้ ก๊อปปี้ลอกใคร มันอยู่ที่ตัวคุณจะสร้าง เงื่อนไขสร้างตรรกะอะไรขึ้นมาในการวิเคราะห์ จากโปรแกรมนี้คุณเห็นสังเกตเห็นอะไร แล้วก็เอาเป็นบรรทัดฐานในการใช้งานของคุณเองนะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไร ก็รอให้โปรแกรมมัน วิเคราะห์ ไปจนครบ หลังจากครบแล้วเราค่อยมาดูกันอีกที นะครับ ครับ ก็ทำการวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิเคราะห์ของวันที่ 9 มีนาก็คือ วันนี้นะครับวันศุกร์ จำนวนที่มันโชว์ ข้อมูลทั้งหมดคือ 244 ข้อมูลแต่ มันจะรับมาแค่มันรู้ ตามที่เรากำหนด นะครับแค่ 187 ข้อมูลนะครับ ก็ไล่ดูตามเวลา ยกตัวอย่างเช่น บากล้า วันโปรตุเกสเตเนริเฟ่กิโลนา สกอตแลนด์ก็ฮิเบอร์เนียนนะครับ อิตาลีโรมาโตริโนตี 2:45เยอรมัน <coughs> ตี 2:30 ไมล์ 04เห็นไหมครับ เราก็จะรู้ข้อมูลเราก็แค่ไล่ดู โดยที่ไม่ต้องเปิดข้อมูลแต่ละตัวเราแค่ กดปุ่มเดียวแล้วมันก็จะ ดึงข้อมูลมาให้เราหมด เปอร์เซ็นต์ สกอร์สูงนะครับ over score ของทีมเจ้าบ้านคือ 54.84% ทีมเยือน 43 นะครับ ผลรวมของ การเตะ head to head 2 6 นัดล่าสุด ผลรวมเป็น 2 ลูก 1 ลูก 3 ลูก 3 ลูก 3 ลูก และครั้งที่ 6 ก็ 2 ลูก นี่คือแยกแยะย่อยออกมาว่า ผลสกอร์เป็นยังไงอันนี้เจ้าบ้านไปเป็น ทีมเยือนนะครับ แพ้ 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 นะครับ 3 นัดล่าสุดนี้เจ้าบ้านแพ้มานะครับ ขนาดเป็นเจ้าบ้าน ออกไปเป็นทีมเยือนเนี่ย แพ้แบบสกอร์ไม่มีสกอร์ติดมาด้วย ก็เป็น เจ้าบ้านเนี่ยแพ้นะครับ นี่คือเราสามารถอธิบายได้นะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมายแค่ดูแค่ตัวเลข ใครที่จะนำ สิ่งเหล่านี้ ไปใช้ต่อก็สามารถทำได้ จากที่ บอก สีชมพูไฮไลท์นี่คือ 3 นัดล่าสุดผลสกอร์ จะเรียงลงจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ สีฟ้านี่จะมากขึ้นมากขึ้น สีเหลือง ก็จะเป็น เอเวอเรส รวมแล้วของเจ้าบ้านเนี่ยไม่ว่าเจ้าบ้านหรือทีมเยือน มีค่า 3 ลูกขึ้นไป ถ้าเป็นสีแดงนี่3ลูกเป๊ะๆนะครับ3ลูกเป๊ะๆสีแดง สีน้ำเงินคือ4ลูกฉะนั้นผมจะมองว่า ไอ้คู่นี้จะยิงครึ่งแรกทั้งสีดำไอ้สีน้ำเงินและสีแดงเนี่ยจะยิงครึ่งแรกมีสกอร์แน่นอน นะครับที่ผม จับมาได้จับไป สถิติมาได้ โอเค ก็มีอยู่แค่นี้ครับคือหลักๆสะดวกกับเราสะดวกกับคนใช้โดยที่ไม่ต้องคลิกเข้าเว็บนั้นเว็บนี้ เพื่อดูสถิติข้อมูล ดูและใช้โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวดึงข้อมูลมา ปล่อยให้โปรแกรมดึงข้อมูลมาสำเร็จเราก็นำมาใช้ได้เลยทันทีไม่ว่าใคร จะนำไปใช้อะไรต่อยอดในด้านไหนก็แล้วแต่สะดวกนะครับโอเค กราบสวัสดี